ค่ะวันนี้ช่อง Wiphavan Mam นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินสวยๆนะคะ เนื้อที่ 6 ไร่ 1 งาน 1 ตารางวานะคะ วันนี้นะคะแหม่มพามาบุกถึงสวนมะม่วงเลยนะคะ จะเป็นมะม่วงที่เยอะมากๆ ก็คือจะเป็นพันธุ์เขียวเสวยนะคะแล้วก็จะมีพันธุ์อื่นๆ เช่น 3 ฤดูน้ำดอกไม้นะคะ หรือว่าจะเป็นอกร่องนะคะ มะม่วงจะมีมากกว่า 40 ต้นเลยนะคะ แล้วก็ในสวนเนี่ยนอกจากมะม่วงแล้วก็ยังจะมีอีก เยอะมาก เช่นมะละกอนะคะ เป็นผลไม้เนี่ยเยอะมากๆมะละกอกล้วยนะคะ น้อยหน่าก็เยอะนะคะ น้อยหน่าแบบว่าเยอะพอๆกับมะม่วงเลยนะคะนี่ค่ะ นี่จะเป็นส่วนของด้านหลังแปลงที่ดินแล้วก็มะม่วงก็ดกมากๆนะคะ อันนี้เราถ่ายให้ดูคือตอนนี้เป็นหน้ามะม่วงแล้วเขากำลังโตนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แบบแก่เต็มที่นะคะ ยังโตได้อีกนะคะ อันนี้พันธุ์แบบเขียวเสวยนะคะ นู่นนะคะ ดกแบบทุกต้นเลยอะแทบจะทุกต้นแล้วบางต้นก็แบบว่าเป็นพวงๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้ต้นเล็กๆก็ดก แล้วซึ่งแปลงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ คือเขาจะไม่ได้แบบต้นใหญ่อะค่ะ แบบไม่ได้สูงอะค่ะ แต่ว่าเป็นต้นเล็กแต่มีลูกเยอะเนี่ยดกๆแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยนะคะ ต้นเล็กแต่ลูกเยอะมากแบบนี้เลย หากลูกค้าสนใจนะคะ โทรหาแหม่มได้ตลอดเวลานะคะ ที่เบอร์ 063-8412188 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID 063-8412188 ก็ได้นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ และช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นตาลด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะคะ ค่อนข้างเยอะมีหลายพันธุ์เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์เขียวเสวยเนี่ยค่อนข้างเยอะ แปลงที่ดินจะมีโฉนดครุฑแดงนสสี่ซพร้อมโอนนะคะ หากลูกค้าสนใจเป็นเจ้าของก็โทรหาแหม่มได้ตลอดเวลานะคะ นี่นะคะ ทุกคนค่ะมะม่วงดกมากนะคะ ลูกค้าที่ต้องการเป็นเจ้าของที่สวนการเกษตรนะคะทำเลดีราคาถูก ต้องโทรหาแหม่มนะคะ ที่เบอร์ 063-8412188 หรือว่าแอดไลน์ ID 063-8412188 นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดและช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ